สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับผม เริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับด้วยการสรุปผลการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลที่แข่งกับฟูแล่มจากมุมมองของผมกันนะครับ เมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลก็ลงเล่นด้วยแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง เหมือนเช่นเคยนะครับ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์นะครับ กองหลังประกอบไปด้วยเคอร์ติสโจน โคนาเต้ ฟานไดค์ และโรเบอร์สันนะครับ กองกลางประกอบไปด้วยซาร่า กาเฟนแบก โซบอสไล แม็คอัลลิสเตอร์ และกักโป ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นโชต้านะครับ ภาพรวมครึ่งแรกนั้นนะครับ แม้ลิเวอร์พูลจะยิงประตูขึ้นนำฟูแล่มได้ก่อนจากลูกยิงไกลอันสุดสวยของแม็คอัลลิสตอร์ในนาทีที่ สิบสี่ นะครับ แต่เหล่านักเตะกองหลังของลิเวอร์พูลทั้ง สี่ คนอย่างโรเบอร์สัน ฟานไดค์ โคนาเต้ และโจนะครับ กลับเล่นผิดพลาดในจังหวะสำคัญของเกมในช่วงครึ่งแรกได้อย่างน่าตกใจมากๆนะครับ ทั้งผ่านบอลผิดพลาด ทั้งโหม่งพลาด และสกัดพลาดนะครับ จนทำให้ฟูแล่มได้โอกาสยิงประตูตีเสมอนะครับ และสามารถยิงประตูพลิกขึ้นนำลิเวอร์พูลได้สำเร็จในท้ายที่สุดถึง สาม ประตูนะครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ จากการทำประตูของไลอันเซซิยง อเล็กซ์ อีโวบี และโรดริโก มูนิสนะครับ เคลิเฮอร์ที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอีกคนในเกมเมื่อคืนนะครับ ก็ก่อความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆระหว่างเกมให้เห็นเช่นกันนะครับ กองกลางของลิเวอร์พูลครึ่งแรกนะครับ ก็ไม่สามารถเก็บบอลหรือเพสซิ่งตัดบอลหยุดเกมรุกของฟูแล่มได้เลยในช่วงครึ่งแรกนะครับ ส่วนกองหน้าของลิเวอร์พูลนะครับ ก็แทบไม่มีจังหวะประสานงานกันให้เห็นเลยนะครับ หมดครึ่งแรกนะครับ ฟูแล่มเจ้าบ้านจึงขึ้นนำลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยที่ฟูแล่มมีโอกาสยิงประตูถึง เก้า ครั้งนะครับ ในขณะที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงประตูแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟูแล่มนั้นวางแผนการเล่นมาได้ดีจริงๆนะครับ การเพรสซิ่งของพวกเขาทำให้เหล่านักเตะลิเวอร์พูลออกบอลกันสเปะสปะมั่วมากนะครับ และการเล่นเกมรุกทางริมเส้นของฟูแล่มด้วยวิธีการครอสบอลนะครับทางริมเส้นและใช้ความเร็วของผู้เล่นปีกนะครับ ก็ยังสามารถกดดันนักเตะลิเวอร์พูลได้ดีอีกด้วยนะครับ ฟูแล่มนะครับจึงเหมาะสมแล้วนะครับที่เป็นทีมที่ขึ้นนำไปก่อนนะครับ ถ้าให้พูดกันแบบแฟร์ๆนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลทุกตำแหน่งก็เล่นได้ไม่ดีเลยในช่วงครึ่งแรกนะครับ แต่บรรดากองหลังลิเวอร์พูลเล่นกันนี่แย่ที่สุดนะครับ ส่วนภาพรวมครึ่งหลังนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็พยายามเร่งเครื่องนะครับเพื่อเอาประตูตีตื้นให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นครึ่งหลังเลยนะครับก็บุกรัวเป็นละลอกละลอกเลยนะครับหลังฟูแล่มหลังหันไปเล่นเกมรับและสวนกลับมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับนาทีที่ สี่สิบแปด นะครับโชต้าได้โอกาสหลุดเข้าไปยิงนะครับแต่เรโน่ปัดออกไปได้พอถึงนาทีที่ ห้าสิบห้า นะครับชล็อตก็แก้เกมครั้งแรกด้วยการส่งดีอาร์ตและเอเลียสลงมาเล่นแทนกักโปและโซบอสไลน์นะครับนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับโรเบร์ตสันก็ได้โอกาสพลิกตัวหลุดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษด้วยเท้าซ้ายแต่บอลก็หลุดออกไปไกลนะครับนาทีที่ หกสิบสาม นะครับซาร่าได้โอกาสยิงด้วยเท้าขวาแต่ยิงได้ไม่ดีนะครับบอลเลยข้ามคานออกไปเมื่อเห็นว่าลิเวอร์พูลยังไม่สามารถยิงประตูตีตื้นได้นะครับชล็อตก็แก้เกมครั้งที่สองด้วยการส่งนูนเยสและคอนเนอร์แบดลีย์ลงมานะครับพร้อมทั้งสั่งให้โจและแบดลีย์เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อช่วยยิงประตูนะครับการลงมาของแบดลีย์นะครับทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งหลังดุดันมากขึ้นกว่าเดิมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับและแล้วนาทีที่ เจ็ดสิบสอง นะครับความพยายามของลิเวอร์พูลก็สำเร็จผลลิเวอร์พูลได้ประตูตีตื้นขึ้นมา สองประตูต่อสาม จากการทำประตูของดีอาร์นะครับนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับเอเลียสก็เกือบทำประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับแต่บอลที่เอเลียสปั่นนะครับกลับไปชนคานอย่างน่าเสียดายนะครับพอถึงนาทีที่ แปดสิบสอง ชล็อตก็แก้เกมครั้งที่สามนะครับด้วยการส่งเคียซ่าลงมาแทนโรเบอร์สันนะครับแม้เคียซ่านะครับจะสามารถลงมาหาโอกาสยิงประตูได้บ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถยิงประตูตีเสมอได้อยู่ดีหมดเวลาการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลก็บุกมาแพ้ฟูแล่มไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสามนะครับโดยครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็สามารถสร้างโอกาสทำประตูได้มากถึง สิบสอง ครั้งเลยนะครับส่วนฟูแล่มนะครับมีโอกาสยิงประตูช่วงครึ่งหลังแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งโชคดีที่เคเลเฮอร์เซฟได้นะครับก็เรียกได้ว่าเกมเมื่อคืนส่วนตัวแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลแพ้ฟูแล่มก็เพราะนะครับกองหลังลิเวอร์พูลฟอร์มหลุดจริงๆนะครับแต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับฟูแล่มด้วยเช่นกันนะครับที่เล่นเกมรุกกันได้ดีมากในเฉพาะช่วงครึ่งแรกนะครับและเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นในช่วงครึ่งหลังนะครับถ้ามองโลกในแง่ดีนะครับนักเตะลิเวอร์พูลก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆในช่วงครึ่งหลังนะครับก็หวังว่าอาร์เน่อ ชล็อตและนักเตะลิเวอร์พูลโดยเฉพาะบรรดานักเตะกองหลังนะครับจะได้เรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนนะครับ ทำให้สถานการณ์นะครับของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงมีคะแนนนำหน้าอาร์เซนอลอยู่ที่ สิบเอ็ด คะแนนนะครับและยังคงเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังมีประตูได้เสียดีกว่าอาร์เซนอลถึง สิบสอง ประตูนะครับก็เรียกได้ว่าเกมเมื่อคืนนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมก็มองว่าลิเวอร์พูลแพ้ฟูแล่มนะครับก็เพราะกองหลังฟอร์มหลุดจริงๆนะครับส่วนเงื่อนไขการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้ของลิเวอร์พูลก็ยังคงมีสองเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับเงื่อนไขแรกก็คือการเป็นแชมป์ด้วยการชนะลูกได้เสียลิเวอร์พูลก็ต้องการแค่สิบคะแนนเท่านั้นนะครับและเงื่อนไขที่สองนะครับก็คือการเป็นแชมป์ด้วยการชนะคะแนนนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องการอีกแค่สิบเอ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับผม ทั้งนี้นะครับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมเวสต์แฮมที่สนามแอนฟิลด์ในช่วงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายนเวลา สองทุ่มนะครับผมแล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนกันครับ ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของอาร์เน่อ ชล็อตหลังจบเกมนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับชล็อตยอมรับว่าเขาผิดหวังกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนนะครับซึ่งเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักกับทีมลิเวอร์พูลนะครับหลังลิเวอร์พูลต้องมาหยุดสถิติไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีกที่ ยี่สิบหก เกมเท่านั้นนะครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทำให้ลิเวอร์พูลเสียหายอย่างหนักเพราะฉะนั้นแล้วนักเตะลิเวอร์พูลจึงต้องตระหนักกับเรื่องนี้นะครับและต้องทำงานให้หนักทั้ง เก้าสิบ นาทีที่ได้ลงแข่งในสนามเรื่องที่สองนะครับชล็อตยืนการว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนไม่ได้เกิดจากการที่เขาไม่ยอมหมุนเวียนนักเตะลิเวอร์พูลลงสนามหรือเกิดจากความเหนื่อยล้าของนักเตะลิเวอร์พูลความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดที่ไม่คาดคิดแม้ช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลจะเสียประตูถึงสามประตูแต่ระหว่างครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็มีช่วงเวลาที่ดีของเกมให้เห็นอยู่บ้างนะครับและที่ผ่านมานะครับฟานไดค์ก็ไม่ได้ถูกวิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นบ่อยครั้งเช่นกันปัญหาของฟานไดค์ในเกมล่าสุดก็คือทุกครั้งที่กองหน้าคู่แข่งไล่บอลกองหน้าคู่แข่งมักจะดันตัวฟานไดค์ก่อนได้บอลเสมอซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับกองหน้าทีมคู่แข่งด้วยที่มีความสามารถเรื่องที่สามนะครับชล็อตเลือกเคอร์ติสโจนลงเล่นเป็นแบ็คขวาในเกมเมื่อคืนอีกครั้งก็เป็นเพราะเขาคิดว่าโจนนั้นเล่นได้ดีทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับและเป็นการทดลองดูผลงานของโจนว่าโจนจะทำได้ดีแค่ไหนเมื่อเจอกับทีมฟูแล่มที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างจากทีมเอเวอร์ตันนะครับและเรื่องที่สี่นะครับชล็อตยืนยันว่าเกมเมื่อคืนสาเหตุที่ลิเวอร์พูลแพ้ฟูแล่มไม่ใช่เป็นเพราะนักเตะลิเวอร์พูลประมาทนะครับที่ผ่านมาลิเวอร์พูล ไม่ได้อยู่ในอันดับที่หนึ่งในลีกด้วยการชนะทุกเกมด้วยสกอร์ สาม หรือ สี่ ประตูตลอด อีกเจ็ดเกมที่อีกเจ็ดเกมที่เหลือในซีซั่นนี้นะครับถือเป็นเกมที่ยากทุกเกม ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก และนักเตะลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ฟอร์มแย่ตลอดทั้งเกมนะครับฟูแล่มฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของนักเตะลิเวอร์พูลได้ดีมาก และครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็มีโอกาสยิงประตูตีเสมอได้เช่นกัน แต่แค่เวลาแข่งไม่เพียงพอนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของชล็อตนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับแม็กก้ามองว่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลแพ้ฟูแล่มก็เป็นเพราะเขาและเพื่อนร่วมทีมก่อความผิดพลาดเยอะเกินไปนะครับทั้งที่ปกติไม่เคยก่อความผิดพลาดมากมายขนาดถึงขนาดนี้นะครับจนถูกฟูแล่มยิงประตูถึงสามประตูจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันจึงมักมันจึงเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาเป็นผู้ชนะได้เรื่องที่สองนะครับแม็กก้าเปิดเผยว่าเกมเมื่อคืนไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับแต่นักเตะลิเวอร์พูลเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์เยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาจึงมั่นใจว่านักเตะลิเวอร์พูลจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนและเกมนัดต่อไปเขาและเพื่อนร่วมทีมจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าสามารถทำอะไรได้บ้างในสนามนะครับเรื่องที่สามนะครับแม็กก้ามองว่าเกมเมื่อคืนนักเตะลิเวอร์พูลไม่ได้มีปัญหากับการรับมือกับพละกำลังของนักเตะฟูแล่มแต่อย่างใดนะครับแต่ปัญหาก็คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างเกมต่างหากที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ และเรื่องที่สี่นะครับแม็กก้าเปิดเผยว่าแม้ผู้คนนะครับจะพูดกันว่าพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จบแล้วแต่เขาและเพื่อนร่วมทีมต่างก็รู้ว่ามันยังไม่จบนะครับลิเวอร์พูลยังคงต้องเล่นอีกมากมายหลายเกมทุกเกมในลีกเป็นเกมที่ยากเสมอแบบเกมเมื่อคืนทีมคู่แข่งต่างพยายามอย่างหนักเพื่อบางสิ่งบางอย่างเสมอเพราะฉะนั้นแล้วเกมนัดต่อไปเขาและเพื่อนร่วมทีมนะครับจะต้องไม่ทำผิดพลาดแบบเกมเมื่อคืนอีกนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของแม็คอัลลิสตอร์หลังจบเกมนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าแม็กก้าเล่นได้ดีมากเลยในเกมเมื่อคืนนะครับทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับจึงน่าเสียดายจริงๆนะครับที่แม็กก้าไม่ได้รับรางวัล Man of the Match นะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเนื้อหาที่น่าสนใจจากบทวิเคราะห์ของมาร์คแครีกันนะครับมาร์คแครีนักข่าวจากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic ก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ฟูแล่มนั้นมีอยู่ด้วยกันสองสาเหตุนะครับสาเหตุที่หนึ่งเป็นเพราะความผิดพลาดในเกมรับของลิเวอร์พูลที่มากเกินไปจนทำให้ลิเวอร์พูลเสียหายลิเวอร์พูลไม่คุ้นเคยกับที่กับการนะครับที่ต้องเสียถึงสามประตูตั้งแต่ครึ่งแรกซึ่งครั้งล่าสุดที่เสียประตูให้กับคู่แข่งถึงสามประตูตั้งแต่ครึ่งแรกก่อนเกมเมื่อคืนก็คือเกมที่แข่งกับแอสตันวิลล่าเมื่อปี สอง พันยี่สิบ ที่ลิเวอร์พูลแพ้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ เจ็ด นะครับ แม็คแครี่นะครับมองว่าประตูที่เสียทั้ง สาม ประตูเกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะลิเวอร์พูล ประตูแรกโจนอยู่ในท่าทางที่ไม่ถนัดในการเคลียร์ลูกครอสนะครับทำให้โจนนะครับเบียดตัวนะครับใช้เข่าแบบไม่ตั้งใจแบบแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับจนบอลมาเข้าทางไลอันเซซิยงนะครับส่วนประตูที่สองโรเบร์ตสันจ่ายบอลขวางสนามพลาดทำให้อีโวบี้ได้โอกาสยิงประตูก่อนที่บอลจะมาฉลับโรเบร์ตสันอีกครั้งเข้าไปนะครับโรเบร์ตสันก็โคตรโชคร้ายจริงๆนะครับและประตูที่สามนะครับฟานไดนะครับโดนมูนิสเบียดกลางอากาศนะครับก่อนที่มูนิสจะแตะบอลหนีแล้วยิงประตูนะครับฟูแล่มนะครับเล่นได้อย่างดุดันนะครับในช่วงลิเวอร์พูลเสียประตูจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของนักเตะนะครับสาเหตุที่สองนะครับเป็นเพราะเกมเมื่อคืนโจนเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในการเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาชล็อตยอมรับก่อนเกมว่าอีกหนึ่งสาเหตุที่เขาเลือกโจนลงเล่นเป็นแบ็คขวาในเกมเมื่อคืนนะครับก็เป็นเพราะเขาอยากทดลองนะครับอยากรู้ว่าโจนจะเล่นได้ดีแค่ไหนหากเจอกับทีมคู่แข่งที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างออกไปนะครับหลังฟูแล่มเป็นทีมที่เล่นเกมรุกช่วง Open Play ด้วยการครอสบอลมากที่สุดในลีกนะครับ เกมที่แข่งกับเอเวอร์ตันนะครับโจนสามารถรับมือได้อย่างสบายๆนะครับแต่เกมเมื่อคืนฟูแล่มขึ้นเกมรุกด้วยการเจาะพื้นที่ฝั่งขวาของโจนบ่อยมากอีโวบี้ยืนปักหลักในแดนบนนะครับและแอนโทนีโรบินสันโรบินสันโรบินสันนะครับก็คอยกดดันโจนอย่างต่อเนื่องจนกราเฟนแบกและโซบอสไลต้องลงมาช่วยโจนนะครับในเรื่องของเกมรุกโจนสามารถทำได้ดีนะครับแต่ในเรื่องของเกมรับโจนก่อก่อความผิดพลาดส่วนบุคคลและยืนอยู่ในอยู่และยืนอยู่ผิดตำแหน่งบ่อยครั้งนะครับเวลาฟูแล่มได้ครองบอลนะครับทั้งสองสาเหตุนี้เองนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ทางมาร์คแครีมองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ฟูแล่มในเกมเมื่อคืนและแม็คแครีนะครับวิเคราะห์เกมนะครับทิ้งท้ายไว้อีกว่าลิเวอร์พูลนะครับต้องไม่จมกับความผิดหวังที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนซึ่งสิ่งที่ชล็อตต้องระวังช่วงนี้เป็นพิเศษก็คือชล็อตต้องไม่ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ฟอร์มตกอย่างต่อเนื่องให้ได้นะครับหลังช่วงนี้ลิเวอร์พูลชนะได้แค่หนึ่งเกมจากสี่เกมหลังสุดที่ลงเล่นทุกถ้วยที่ผ่านมาชล็อตได้การได้รับการชื่นชมในเรื่องของความเยือกเย็นนะครับที่แตกต่างจากยุคเยอร์เกนคล็อปเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้มาร์คแคลรี่นะครับจึงอยากให้ชล็อตนะครับต้องไม่ปล่อยให้ความเครียดครอบงำทีมลิเวอร์พูลให้ได้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจจากบทความนะครับบทวิเคราะห์หลังจบเกมของมาร์คแคลรี่นะครับผม และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ ปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากมาเตโอ โมเรโตกันนะครับ ล่าสุดนะครับมาเตโอ โมเรโตนักข่าวจากรีเลโวที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนนะครับ ก็ได้ออกมารายงานว่า ลิเวอร์พูลนะครับไม่เพียงแค่ต้องการตัวมิลอส เคอร์เคสเท่านั้น แต่ยังจับตามองออนตวนเซเมนโยนักเตะอีกคนของบอร์นมัธอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะครับ โดยลิเวอร์พูลจับตาดูเซเมนโยมาหลายครั้งแล้วนะครับ และกำลังพิจารณาว่าจะคว้าตัวเซเมนโยมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ดีหรือไม่อยู่นะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ